อัยการเลื่อนคำสั่งฟ้องใบเตยและดีเจแมนกับพวกรวม แปด คนไปเป็นวันที่ สิบ เมษายนค่ะ ยืนยันไม่คิดหนีให้ความร่วมมือเต็มที่วันนี้นางสาวสุธีวันหรือใบเตยและนายพัฒนพลหรือดีเจแมนกับพวกรวม แปด คนพร้อมทนายความเดินทางมายังสำนักงานอัยการสูงสุดฝ่ายคดีพิเศษเพื่อรับฟังคำสั่งฟ้องในคดีฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ forex3d ค่ะโดยดีเจแมนนะคะกล่าวว่าเราทั้งคู่เริ่มเข้าใจในกระบวนการของกฎหมายว่าบางทีมันซับซ้อนในการสอบสวนซึ่งในวันนี้มีการเลื่อนคำสั่งฟ้องออกไปเป็นเดือนหน้าในวันที่ สิบ เมษายนส่วนตัวคิดว่าทางอัยการก็ให้ความยุติธรรมที่มีการพิจารณาอย่างละเอียดซึ่งจะทำให้เรามีโอกาสได้พูดคุยกับทนายมากขึ้นส่วนเหตุผลที่อัยการเลื่อนฟังคำสั่งออกไปนั้นใบเตยกล่าวว่าไม่ได้ทราบรายละเอียดมากนักแต่เมื่อเรื่องมาถึงอัยการก็จะต้องมีเรื่องของสำนวนที่ค่อนข้างเยอะซึ่งเราทั้งคู่เดินทางมารับทราบตามนัดและยังมีอีกแปดคนที่มาในวันนี้ด้วยทั้งนี้นะคะดีเจแมนยอมรับด้วยว่าเครียดทุกวันเพราะเป็นสิ่งที่ไม่เคยเจอและส่งผลให้เราไม่มีงานเข้ามาเลยค่ะแล้วก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนขณะที่ใบเตยกล่าวอีกด้วยนะคะว่ากรณีดังกล่าวยังส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันซึ่งในส่วนของกระบวนการทางกฎหมายยืนยันว่าให้ความร่วมมือกับทุกหน่วยงานอย่างเต็มที่และยืนยันว่าไม่มีพฤติการที่จะหลบหนีเพราะมีการไปตามนัดของ ดี เอส ไอ ทุกครั้งไปก่อนวันนัดหมายด้วยซ้ำค่ะซึ่งทำตามระบบของกระบวนการยุติธรรมมาตลอดสำหรับคดีนี้นะคะพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ ส่งสำนวนคดีฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ forex3d ใบเตยและ ดีเจแมน พร้อมพวกรวม สิบหก รายในความผิดฐานร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนอันเป็นความผิดตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนให้กับอัยการฝ่ายคดีพิเศษซึ่งทางพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ เห็นสมควรสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาในคดีเดียวกันจำนวน แปด รายส่วนอีก แปด รายที่เดินทางมาในวันนี้รวมใบเตยและดีเจแมนอัยการได้เลื่อนฟังคำสั่งออกไปเป็นวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะทั้งนี้ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินทางกลับนะคะใบเตยได้กล่าวย้ำว่าวันนี้ยังไม่โดนสั่งฟ้องอะไรค่ะ